สั่งหน้า สักนิดหนึ่งสักท่อนหนึ่งนะคะโอ้นิดเดียวซาวมา โอ้นาคจ๋า เสียงกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจากไป ถึงได้หนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ ถามหนูว่าหนาวไหม หนูไม่หนาวนะคะหนู ค่อนข้างอากาศเหงื่อเล็กน้อย อ๋อไม่ใช่ จะขอเพลงพี่จ๋าหนาวไหม อ๋อ เพลงนี้ร้องทีไรก็เขินทุกทีเลย โอ้ยหนูเสียใจจังเลยจริงๆแล้วหนูอยากร้องแบบว่ามีดนตรีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแบบ วันนี้เราแบบว่าร้องกับซาวนะคะ งั้นร้องสดไปดีกว่าเนาะ จะได้ฟังสักนิดนึงนะคะ ได้หมดถ้าสดชื่น ขึ้นมาอะไรนะคะ ว่าพลางทางสองสองหาความชำนาญอีก7 วันจะแต่งงานมีพ่อบ้านรวมเรียง ขอบคุณค่ะ อีกสักท่อนไหมคะแม่หรือว่าพอแล้วหนูหยอก พอแล้วมั้ง ค่ะ เรามีเพลงต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณก่อนนะ ขอบคุณพ่อแม่นะคะ ชาวสระบุรีทุกท่านนะอำเภออะไรนะคะ หนองแค ชาวหนองแคนะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะ ศักดิ์สิรินะคะ เฮียสมชายนะคะ แล้วก็พ่อแขกแม่หนิงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่งท้ายนะคะค่ำคืนนี้ของเราเพื่อขอบคุณพ่อแม่นะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ ให้โอกาสหนูนะคะ ด้วยบทเพลง ขอบคุณแฟนเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ เพลงนี้ถูกใจ เลยไม่บอก ขอบคุณค่ะ รอบนี้รอบที่สี่แล้วนะ ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง รู้แสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหล
ไปของท่ายโยกก่อนงานหน้าก็มีท่ายพรุ่งนี้ก็ไปท่ายที่นู้น
ฝากน้ำอุ่นเข้าเอาไว้โปรดเป็นแรงใจ
พรุ่งนี้ก็ไปท่ายประเทศนู้น
อย่างนี้เรื่อยไป พ่อพ่อแม่ช่วยโบกมือให้หน่อยได้ไหมคะเพราะด้านหลังหนูก็เห็นแล้วนะ ขอ อยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใคร เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้า ยิ่งใหญ่ คุ้มภัย เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไปเถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใคร เพราะคุณผู้ฟัง ผู้นั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ เรามา ขอ เทวา สถิตฟากฟ้า ยิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
แฟนเพลงก็ไม่ลืมต้นข้าวเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้หนูต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะพ่อแขกสอนสุพรรณแล้วก็เฮียศักดิ์ สิรินะคะ เฮียสมชายนะคะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ชาวสระบุรีทุกท่านนะคะแต่ว่าหนูเนี่ยต้องขอโทษมากๆเลยนะคะขอโทษจริงๆด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากฝนตกแล้วหนูก็ไม่สามารถอยู่ถ่ายรูปด้วยได้นะคะแล้วก็พื้นค่อนข้างเปียกแฉะนะคะไม่อยากให้พ่อแม่เนี่ยต้องลำบากนะคะทีนี้เราก็เลย ต้องกลับบ้านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสหน้าเนี่ยเจอกันใหม่ถ่ายรูปด้วยกันได้นะคะแต่ว่าวันที่7เนี่ย ที่วัดป่าเลไลนะคะสุพรรณบุรีเนี่ย แล้วก็วันที่8นะคะวัดไผ่เหลืองนะคะนนทบุรีนะคะหนูและทีมงานสอนสุพรรณโชว์นะคะจะไปทำการแสดงนะคะพ่อแม่เนี่ยสามารถติดตามนะคะไปรับชมไปถ่ายรูปด้วยกันได้นะคะ มากันเยอะๆนะคะ
พ่อพ่อแม่แม่เขารอ
ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะหนูชอบความอบอุ่น
พ่อพ่อแม่แม่เขาประท้วงเขารอ
จริงปะคะ
จริง
ได้ หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ โอ้
นอนหลับฝันดีแค่นี้จบเลิก
นี่ถ้าเกิดหนูรู้ว่าจะเต็มพลังขนาดเนี้ยหนูเตรียมเพลงนี้มาร้องแล้ว เสียใจอ่ะเสียดายด้วย วันหลังมาสระบุรีเอาเพลงนี้ไหมจ๊ะ
เอา
เอาไหมจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสุดท้ายนี้นะคะต่อหนูต้นข้าวสุปรียานะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อ่า